สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการวิเคราะห์กราฟนะครับของเหรียญที่พุ่งแรงในช่วงที่ผ่านมานี้แล้วก็มีโอกาสที่จะทำ all time high นะครับหรือว่าบางเหรียญเนี่ยสามารถที่จะทำ all time high ไปแล้วด้วยนะครับหลังจากที่ในกลุ่ม Crypto Hunter เนี่ยได้มีการเปิดเผยเหรียญชุดที่น่าจะเข้าลงทุนในช่วงนี้นะครับโดยกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ราคาเนี่ยตอนนี้แนวโน้มเป็นขาขึ้นอย่างเต็มตัวแล้ว แล้วก็มีโอกาสสูงนะที่จะทำ all time high ไปเรื่อยๆนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับช่วยกันกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Crypto Hunter ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์คอนเทนต์นี้ออกไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูที่เหรียญแรกเลยนะครับที่ตอนนี้เนี่ย มีเสียงฮือฮากันค่อนข้างมากนะครับนั่นก็คือ Ripple นั่นเองนะหลังจากที่เขาสามารถที่จะทำ all time high ใหม่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการทะลุผ่านแนวต้านเดิมนะที่เกิดขึ้นเมื่อ cycle ที่แล้วนะครับที่ 1.9685 ดอลลาร์ตรงนี้แล้วก็พุ่งขึ้นมาแรงทีเดียวแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเข้าไปใกล้นะครับใน เป้าหมายไฟโบนัชชีแรกแล้วก็คือแถวประมาณ 3 ดอลลาร์นะครับช่วงนี้ก็มีการพักตัวอยู่นะครับ สำหรับ Ripple เนี่ยถ้าเราดูเป้ายาวๆแล้วกันถ้าเรามองว่า cycle เนี่ยมันยังไม่จบนะครับเป้าต่อไปเนี่ยมันก็อยู่แถวตรง 4.70 ดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นแนว Fibonacci 260.8 นะแต่ว่าในช่วงสั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยคือ RSI เขาเนี่ยมันขึ้นมาแบบ ขึ้นมา overbought มากๆอะไรเงี้ยครับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ราคาอาจจะมีการย่อตัวลงบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่มีของแล้วเนี่ย ก็พอที่จะเข้าได้นะแต่ว่าต้องรอให้ราคาเนี่ยมันมีการย่อตัวสักนิดนึงนะเพราะว่าเข้าตอนนี้นะมันอาจจะยังสูงเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู ในภาพเล็กกันแล้วกันนะว่าแล้วสำหรับ Ripple เนี่ยเราจะมีโอกาสนะครับในการหาจังหวะเข้าได้ยังไงนะครับก็ที่จริงแนวรับต่ำสุดของเขาแล้วเนี่ยถ้าลงมาแล้วไม่ต่ำกว่าตรง low เดิมนะครับ high เดิมนะที่ตอนนี้เป็นแนวรับนี่ก็คือตรง 1.59685 เนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้อยู่นะครับส่วนในระยะสั้นเนี่ย ตอนนี้ก็คือราคามันขึ้นมาแรงมากนะครับก็ลองดูแนวรับแล้วกันนะครับ แนวรับนะครับถ้ามีการย่อลงมาเนี่ย ตอนนี้ก็ ย่อลงมาแนวหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าย่อลงมาแถว 2.2640 ตรงนี้ผมว่าก็ยังโอเคหรืออาจจะลงมาแถว 2.075 ตรงนี้นะครับถ้าเรามองว่าตรงนี้มันเริ่มจะ peak แล้วนะครับ upside มันค่อนข้างจำกัดนะก็ลองดูจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาครับ สังเกตว่า Ripple เนี่ยถ้าเกิดมีการขึ้นแรงๆเนี่ยครับมันก็จะมีการพักตัวอยู่ประมาณสัก เกือบสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะขึ้นต่อได้นะก็อาจจะดูจังหวะนะครับที่ราคาเนี่ยมันมีการพักตัวไม่ว่าจะ sideway หรือว่ามีการย่อแรงๆครับ เข้าไปเก็บได้นะครับ ยังไงก็ตามแต่นะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ปรับตัวมา ขึ้นค่อนข้างเร็วค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ายังมี upside ที่จะไปได้เพียงแต่ว่าเราต้องมีการควบคุมความเสี่ยงของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นเหรียญตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ Ripple นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับที่อันนี้คือขึ้นมาแรงเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ HBAR นะครับ สำหรับเหรียญเนี่ยนะครับเข้าใจว่าน่าจะมาจากกระแสเรื่องของ RWA นะเห็นว่ามีพันธมิตรที่เป็นพวกสถาบันการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ HBAR เนี่ยราคาขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ สำหรับ RSI นะครับ ดู RSI นี่ครับRSI ก็ overbought เหมือนกันนะครับก็คือพูดง่ายๆครับว่าเหรียญในชุดเนี่ยครับในคลิปชุดนี้ครับ น่าจะเป็นเหรียญที่ overbought เกือบทุกตัวแหละนะเพราะว่ามันขึ้นมาได้แบบค่อนข้างแรงมากนะครับสำหรับ HBAR นะครับสำหรับเป้าต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าอยู่แถว ตรง 0.463 ตรงนี้นะครับคือยังไงผมว่ามีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไป test high เดิมนะครับที่ 0.5792 ตรงนี้นะครับส่วนเป้า Fibonacci เนี่ยก็จะตรง 0.914 ตรงนี้นะก็ upside ยังมีนะก็คือถือว่าสำหรับ HBAR เนี่ยในเชิงพื้นฐานก็ถือว่าช่วยหนุนแล้วก็กราฟเทคนิคเนี่ยตอนนี้เป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้วแหละนะ ถ้าเราดูจากเส้น EMA นะครับ2เส้นนะครับ ตรงนี้ครับก็ตรงนี้มันก็ถือว่าเกิดจุดตัดของเส้น EMA 100 ตัด 200 ก็คือเกิด Golden Cross นะเพียงแต่ว่าช่วงสั้นก็อาจจะต้องรอย่อนิดนึงนะครับก็แนวรับแรกนะครับ แนวรับแรกก็ตรงแถว 0.309 ตรงนี้เป็นแนวรับแรกนะก็แนวที่2นะครับตรง 0.244 ตรงนี้นะก็ผมคิดว่า bullish ขนาดนี้ผมว่าน่าจะย่อมาแค่2เลเวลนี้เองนะครับถ้ามีการปรับฐานลงมาแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้เข้าแล้วก็ถือกันไปยาวๆได้เลยนะครับสำหรับ HBAR นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ ขึ้นมาใกล้เคียงกับ Ripple เลยเนี่ยคือว่าถือเป็นเหรียญในกลุ่มเดียวกันนะนั่นก็คือ Stellar หรือว่า XLM นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ใช้ในการโอนแล้วก็ทำธุรกรรมนะครับ ในเรื่องของธุรกรรมการเงินที่มันใช้ค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างต่ำเหมือนกันนะถูกออกแบบมาครับเพื่อให้ใช้โอนหากันนะครับสำหรับ Stellar เนี่ยหรือ XLM เนี่ยอาจจะยังตามหลัง Ripple คือ Ripple เนี่ยเขาไปก่อนแล้วนะครับแต่ XLM เนี่ยเหรียญในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็ตามไปทีหลังนะครับสำหรับ XLM เนี่ย เป้าหมายแรกแล้วเขาก็ต้องกลับไปไฮเก่าก่อนครับตรง 0.800 ตรงนี้นะครับ เป้าระยะกลางๆนะครับก็จะเป็นแนวไฟโบ 164.8 ครับที่ 1.25 นะครับถ้าเกิดว่าลองซูมดูในภาพสั้นนะครับ ลองดูนี่นะครับ ก็ตอนนี้ถือว่า มีการย่อตัวลงมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ นี่ พักตัวแล้วนะครับพักตัวแล้ว Stellar นะก็การลงมาตรงแนว Fibo ตรงเนี้ยครับก็ถือว่ามันเป็นระดับที่ย่อลงมาพอใช้ได้แหละนะฮะ ก็ดูแล้วว่ายังมี room ที่จะไปต่อได้นะตอนนี้ก็ถือเป็นช่วงพักตัวนะครับ ของทางXLM นะครับ ก็ดูแล้ว เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่า อาจจะวิ่งตาม Ripple ต่อไปนะแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าแรงกาวมันจะพอหรือเปล่านะเพราะ XRP เนี่ยเหมือนแฟนคลับเขาเยอะกว่านะครับ Stellar เนี่ยกลุ่มเดียวกันก็จริงแต่ว่า แฟนคลับอาจจะน้อยกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามี volume trade ที่เกาหลีค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังไงก็ลองหาโอกาสสะสมดูนะครับสำหรับ Stellar นะครับในเมื่อตลาดในเมื่อราคาเนี่ยมัน bullish ขนาดนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่า น่า จะมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับจะไปไกลแค่ไหนเดี๋ยวค่อยเรามาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่เป็นยุคใหม่ๆบ้างนะครับที่ เราได้พูดไปเมื่อกี้ก็จะเป็นเหรียญที่ อาจจะมาใน cycle ที่แล้วนะครับสำหรับเหรียญต่อไปนี้ก็จะเป็นเหรียญที่นะครับมา อาจจะเป็นเหรียญที่มาใน cycle นี้นะสำหรับ SUI นะครับ สำหรับ SUI นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญน้องใหม่ที่ performance เนี่ย ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ เรียกว่าราคาเขามีการทำ all time high ไปก่อนใครแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังที่จะเดินหน้าต่อนะครับ ถ้าเราดูเป้าก่อนแล้วกันนะ สำหรับ SUI นะครับ SUI เนี่ยตอนนี้คือเขาแบบผ่านแนว 160.8 ไปแล้วแหละเพราะฉะนั้นเป้าต่อไปเขาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแนวตรงแถวๆ5ดอลลาร์นะครับก็จะเป็น ที่ระดับราคาไฟโบนัชชี 260.8 นะครับ ตรงนี้ก็สำหรับ pattern นะครับ pattern หลังจากที่ SUI เนี่ยมีการทำ cup and handle นะครับอันนี้ก็ถ้วยหูถ้วย breakout ทีนี้พอเบรกปุ๊บโอ้โหแรงเลยแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงพักนะครับเป็นช่วงพักคือก็เป็นไปได้ว่าเม็ดเงินที่ลงทุนใน altcoin เนี่ยน่าจะมีการไหลนะครับไหลไปกลุ่มอื่นนะช่วงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นช่วงพักนะแต่ว่าช่วงพักเนี่ยก็น่าสนใจนะครับที่จะเข้าไปเก็บ สะสมในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ pattern กันนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้ว SUI เนี่ยก็ตอนนี้คือทำเป็น ascending triangle นะครับบวกกับ bullish flag ด้วยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเขา sideway สะสมกำลังแล้วก็นี่แอบนะครับล่าสุดเนี่ยคือเขาก็ไม่แอบแลบขึ้นมาแล้วนะก็เป็นแนวโน้มครับว่า SUI เนี่ยมีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นต่อนะครับโดยที่ความยาวเนี่ยก็อาจจะเท่ากับเสาธงซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการ break out ออกไปเนี่ย ก็จะเราประเมินแนวต้านแล้วกันนะครับ ถ้าสามารถผ่านแนวต้านเดิมไม่ได้ตรงแถวจำกลมๆก็คือ 4 ดอลลาร์อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไปตรง 4.60 ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะไปถึง 5.61 ดอลลาร์นะครับ ถ้าใช้แนวไฟโบนัชชีตรงนี้นะครับ ก็ น่าจับตาสำหรับ SUI นะครับ ผมว่ามันสะสมกำลังมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะไปต่อได้แหละนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะทำ all time high ใหม่ขึ้นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญน้องใหม่นะครับที่มาใน cycle รอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งบ้างที่ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ นั่นก็คือ เจ้าหมา Dogecoin นะครับ นี่ครับ จริงๆ Dogecoin เนี่ย มันอีกประมาณเกือบไม่ถึงครึ่งทางแล้วแหละ ก็คือ จะทำแบบ all time high เดิมแล้วล่ะครับเรามาดูกันว่ามันมีโอกาสไหมที่จะขึ้นไปเนี่ย ทำ all time high ใหม่แล้วเป้าอยู่ตรงไหนนะสำหรับเป้าระยะยาวนะครับของ Dogecoin เนี่ยก็อยู่ตรง 1.17 ตรงนี้นะครับ 1.1730 ดอลลาร์นะครับ ก็ใช้แนว Fibonacci นะครับ ดูแล้วในช่วงของทรัมป์เนี่ยก็มีโอกาสสูงนะที่ตัวเหรียญเนี่ยมันจะมีการเก็งกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่อีลอน มัสก์ที่เขาเป็นเจ้าของเหรียญตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวปั่นนะครับ ที่ทำให้เหรียญเนี่ยมันมีstory อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ pattern ในช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ จะเรียกว่าพักตัวก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็ดูก็จะเป็น sideway up อยู่ดีครับ ถึงแม้ว่ามันจะหยุดการขึ้นแบบแรงๆไปแล้วอะไรเงี้ยครับ คือมันก็เป็นไปได้ว่าช่วงนี้เนี่ย เหรียญมีมันจะเงียบไปสักพักหนึ่งแหละ เพราะว่า เม็ดเงินเนี่ยมันเริ่มไหลเข้าไปในเอาคอยอื่นๆนะที่มันกำลังปรับตัวขึ้นแรงนะ เพราะฉะนั้น เหรียญที่เป็นมีที่เคยแรงในช่วงก่อนหน้าเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะพักๆเงียบๆไปบ้างนะ สำหรับ Doge นะครับแนวโน้มนี่คือมันก็ยังบวกอยู่เลยนะ ก็ลองดูลองแอบสะสมได้แล้วกันนะ คือผมว่ามันก็ขึ้นมาประมาณนึง แต่ว่ายังขึ้นมาไม่ได้เยอะมากนะ ถ้ามีการย่อลงมาเนี่ย ก็ลองทิ้งเงินเก็บไว้ก็ได้นะ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะ เผื่อเขาจะวิ่งแรงๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็สำหรับการเก็งกำไรก็ยังเป็นไปได้นะ มันน่าจะ มีอะไรให้เล่นอีกเยอะ แต่ช่วงนี้ก็ที่บอกครับ เหรียญมีมันจะ พักตัวนะ เพราะว่ามีการกระจายเงินไปเหรียญอื่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสำหรับโดสนะครับ ก็ช่วงนี้แอบเก็บของกันไปก่อนแล้วกันนะ เพราะเวลาช่วงวิ่งเนี่ย เราจะไล่ราคากันไม่ทันนะ ต่อไปเดี๋ยวมาดู สำหรับ BNB กันบ้างนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นเหรียญที่มาเรื่อยๆอยู่นะครับ คือจริงๆเขาก็อีกนิดเดียวแหละ มันก็จะทำ all time high อยู่แล้วนะ แล้วก็มีการย่อลงมานะครับอันนี้ จริงๆมี ทะลุไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็นี่ก็กำลังจะลุ้นที่จะ กลับขึ้นไปใหม่นะสำหรับ BNB นะครับ ก็ เนี่ยแนว แนวต้านตรงนี้เลยครับ ก็คือเพราะเอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันตรงแถว700 ดอลแล้วกันนะ กลมๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำทรงก็จะเหมือนกับเป็น Cup and Handle นะฮะเหมือนกัน อันนี้แนวต้านก็ตีกลมๆมาเลยว่าเกือบเกือบ700 ดอลตรงนี้นะครับ บวก อันนี้มีฉลับขึ้นมานิดนึงนะครับ ผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย ก็จะเป็นการทำ all time high ใหม่ แล้วก็ เดินหน้าที่จะ ขึ้นต่อเนื่องนะครับนี่ครับก็เป้าสำหรับ BNB เนี่ยเอากลมๆไปเลยครับ1,000 ดอลนะครับถ้าเกิดสมมุติมีการเบรกต้านตรงนี้ขึ้นไปก็น่าจะเจอกันหลักพันดอลนะหรือจะใกล้กว่านั้นนะฮะลองดูซิ1,500นะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นไปได้แค่ไหนนะสำหรับ BNB นะครับ แต่การเป็น Exchange อันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังไงก็มีศักยภาพอยู่แล้วนะก็คุณซีซี่เนี่ยก็มีการออกมาจากคุกแล้วด้วยนะ ก็ น่าจะมีstory นะครับในการที่ จะพาขึ้นไปได้อีกนะ แล้วก็ถ้าตลาดมันดีเนี่ยยังไงธุรกิจ Exchange มันก็ดีอยู่แล้วด้วยนะ นะฮะก็ลองดูด้วยกัน เพราะว่า BNB เนี่ยยังสะสมได้นะครับก่อนที่มันจะเบรกนะครับ ผมว่ายังไงก็ตามยังไงมันก็จะเบรกอยู่วันยังค่ำอยู่ดีแหละมันอีกนิดเดียวแล้วอะไรเงี้ยนะแล้วก็แอบสะสมตรงนี้ไปได้ แล้วก็ รอให้เขาขึ้นไปตรง1,000 ดอลก็ได้นะครับสำหรับเป้ารอบนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมได้ทำเป็น สำหรับชุดเหรียญไว้นะครับ ตัวสุดท้ายโอเคชุดตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูกันที่ Solana นะครับSolana เนี่ยช่วงนี้ อาจจะสร้างความน่าเบื่อนะ เพราะว่าแบบ มัน หายไป มันเงียบไปนานนะครับ คืออาจจะเป็นไปได้ว่าพอกระแสเหรียญมีมมันเงียบลงเนี่ย Solana ที่เขาโดดเด่นเรื่องของการทำเหรียญมีมนะไอ้Pump.fun อะไรเงี้ยมันก็เลยเงียบไปด้วยนะ แต่ผมก็ยังมองว่ายังไง Solana เนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่จะไปได้อีกไกลแหละนะ เดี๋ยวเหรียญมีมมันก็กลับมานะ แล้วก็การใช้งานอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาด้วยนะครับเป้าสำหรับ Solana นะครับก็ 421 ดอลนะครับ ก็ยังอยู่ในวิสัยที่เป็นไปได้เนาะแล้วก็ สำหรับเป้าเก่าๆยาวๆนะครับ ก็ 676 ดอลลาร์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเป้าระยะยาวก่อนแล้วมาดู ภาพสั้นนะครับสำหรับภาพสั้นเนี่ย ผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะ เพราะว่า มันเป็นแนวรับที่เป็นlow เดิมอะไรเงี้ยนะ ก็ตีกลมๆประมาณ 220 ดอลเนี่ย นะครับ พอลงมาตรงนี้เนี่ย แล้วมันสามารถยืนได้แล้วภาพมันจะลักษณะของการ sideway ตรงนี้นะครับ ลักษณะของการ sideway ถ้าเราวัดเป้าเฟโบนัชชีนะครับ โอเค ก็ลงมา ก็ถือว่าลงมาลงแนวเฟโบนัชชีนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย คิดว่า volume น่าจะหนาอยู่นะ ลองดูนะครับ นี่โอเคตรงนี้ volume ค่อนข้างหนาอยู่นะก็คิดว่าถ้าลงมา210ดอลลาร์ก็อาจจะยังเป็นไปได้นะแต่ว่ามันก็จะไม่ทำให้ทรงมันเสียไปนะ แล้วก็ดูจากภาพใหญ่เนี่ย ยังไงก็ น่าจะ ทำ all time high ได้คือมันขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วก็ลงนะคิดว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเป็นการกลับทำ all time high เนี่ยคราวนี้ไปยาวๆเลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักนิดนึงนะครับก็ยังสะสมช่วงนี้ได้นะครับที่แนว220ตรงนี้210ตรงเนี้ยนะครับหรือเต็มที่เลยผมว่าก็197ดอลลาร์ถ้าเกิดลงมาจริงแต่คิดว่าไม่น่าถึงหรอกคือผมคิดว่าน่าจะ sideway แบบนี้นะครับเพราะช่วงนี้กระแสมันจะเงียบๆนะครับยังไงก็โซลาน่ายังมีโอกาสที่จะไปได้นะครับตรงนี้ โอกาสดีครับในการที่ จะเข้าเก็บเลยนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นชุดเหรียญนะครับที่ราคาเนี่ยมันเป็นขาขึ้นแบบ bullish เต็มตัวแล้วเพียงแต่ว่ามันมีการย่อตัวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันมีโอกาสจังหวะนะครับที่เราจะเข้าไปทยอยสะสมในช่วงนี้ได้ แล้วก็ มีคือเรียกว่าเหรียญชุดนี้ยังไงก็มีโอกาสจะทำ all time high นะเพียงแต่ว่าจะทำเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะมีเหรียญชุดอื่นที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นเป็นขาขึ้นนะครับ ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ด้วยไว้ของ Crypto Hunter ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับถ้าชอบถ้าเกิดอยากจะแชร์เรื่องราวดีๆอย่างนี้ให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็ลองดูครับผมว่า altcoin season เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นแล้วแหละนะครับหลายๆตัวเนี่ยก็เรียกว่า ทรงมาดีแล้วก็เตรียมตัวทำ all time high หลายตัวก็เพิ่งขึ้นเพิ่งฟื้นขึ้นฮะบางตัวก็ยังไม่ขึ้นก็ยังมีโอกาสลงทุนได้อีกเยอะเลยครับตลาดน่าจะสนุก แบบ เยอะมากนะครับในเดือนนี้ยังไงก็ลองไปศึกษาทำการบ้านกันดูแล้วกันนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับเราไป ศึกษา เทคนิคแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเนี่ยประกอบกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็จะมาบอกเล่าเหรียญอื่นๆที่แนวโน้มตอนนี้เป็น กลับตัวไปขาขึ้นแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเหรียญชุดนี้ก็หาจังหวะสะสมเอานะครับมีโอกาสจะทำ all time high นะครับก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ